พระจันทร์เต็มดวงแล้วค่ะทุกคน ดวงใหญ่มากเลย เพราะว่าพรุ่งนี้จะลอยกระทงแล้วไง พระจันทร์เต็มดวง ดีนะวันนี้ฝนไม่ตก ก็เลยได้ชม ฟ้าชมพระจันทร์สวยๆ เราเดินเดินออกไปดูมุมโน้นดีกว่า อาจจะได้เห็นใหญ่กว่านี้ เห็นชัดเจนมากกว่านี้ ถ้าตึกไม่บังนะ วันเพ็ญเดือนสิบสองนะทุกคนเนาะ น้ำก็นองเนาะ ฝนก็ตกดีดีช่วงนี้ เหมือนเพลง เขาร้องเลยอะ นี่ไง โอ้ย แข่งกับดวงไฟ นี่คือพระจันทร์นะทุกคน ใช่ นี่คือดวงไฟ ขอให้พรุ่งนี้ฝนไม่ตกจะได้ไปลอยกระทง แล้วก็ชมพระจันทร์สวยๆ Number One Market ก็มีงานถึงวันที่เก้าพฤศจิกายน ก็เลยมีการ ประดับประดาไฟสวยงาม ชิงช้าหวานมาก สีหวานมาก ชิงช้าสวรรค์ ดูว่าผู้คนจะชอบ รถการ์ตูนหรรษานะทุกคน เต็มทุกคันเลย เด็กๆชอบ
ทุกการกระทำของเธอก็พอจะเข้าใจ